ความเชื่อกันหน่อยอีก 5 วันวันหวยออกแล้วนะคะ มีคุณพี่ท่านหนึ่งเขาไปพบว่าชั้น 2 ซึ่งเป็นห้องพระของบ้านเขาเนี่ยมีรอยคล้ายรอยพญานาค เกิดขึ้นในห้องที่เขาเนี่ยยืนยันว่าปิดทั้งหน้าต่างแล้วก็ประตูไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนี่ค่ะเป็นรอยอย่างนี้ความยาวประมาณ 4-5 เมตรนะคะที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์เขาก็โพสต์ลงบน เฟซบุ๊ก นี่แหละค่ะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปตรวจสอบเลยที่บ้านหลังหนึ่งนะคะเลขที่ 49/1 หมู่ที่ 11 อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2ชั้นชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะจุดที่พบรอยนี้อยู่ชั้น 2 ซึ่งเป็นห้องพระเป็นรอยคล้ายกับคราบโคลนแห้งค่ะนี่ยาวประมาณ 4-5 เมตรกว้าง 15 เซนปลายด้านหนึ่งเนี่ยคุณพี่เขาบอกว่ามีลักษณะคล้ายหัวพญานาคมานอนอยู่บริเวณนี้ค่ะซึ่งคุณพี่สำราญติดโนนเจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟังบอกเขาอยู่บ้านหลังนี้กับสามีแล้วก็ลูกสาว1คนปกติแล้วจะอยู่ชั้นล่างกันหมดชั้นบนจะเป็นที่เก็บของแล้วก็ห้องพระเท่านั้นคุณพี่เขาจะขึ้นไปสวดมนต์ทุกวันพระและ 2-3 วันจะขึ้นไปทำความสะอาดลูกสาวคนโตเนี่ยทำงานอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งเดินทางกลับมาบ้านแล้วก็มาพูดกับตนบอกว่าเนี่ยออกพรรษานี้จะเดินทางไปไหว้หลวงปู่ศรีสุโธและก็จะไปชมบั้งไฟพญานาคที่หนองคายพอพูดเสร็จปั๊บเมื่อช่วงเช้าวานนี้ขณะที่พี่เอาขึ้นไปทำความสะอาดบนชั้น2ค่ะเตรียมจะสวดมนต์ก็ไปพบเข้ากับรอยประหลาดนี้นี่แหละค่ะซึ่งคุณพี่เขาบอกว่ายืนยันว่ารอยนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นตั้งแต่หน้าต่างยาวมาจนถึงประตูทั้งที่ 2-3 วันที่ผ่านมายืนยันว่าไม่มีใครขึ้นไปบนชั้น 2 ของตัวบ้านเลยอีกทั้งหน้าต่างก็ปิดไว้ทุกบานก็ไปเรียกผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมาดูทุกคนก็แปลกใจค่ะเพราะว่าไม่เคยเห็นรอยแบบนี้มาก่อนก็เลยตามความเชื่อทำขันห้าเพื่อบูชานะคะหลังจากที่โพสต์เรื่องราวนี้ออกไปก็ปรากฏว่ามีคนเนี่ยมาขอดูแล้วก็มาสอบถามเรื่องของเลขที่บ้านนำไปเสี่ยงโชคนะคะเมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วผ่านๆนะคะ
เอาไปเสี่ยงโชค
<laughs> ก็เป็นเรื่องของความเชื่อคือตัวคุณพี่เองเขาบอกเขาไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าคือหลวงปู่ศรีสุโธเนี่ยอาจจะมาให้โชคให้ลาภแล้วก็เป็นเรื่องของความเป็นสิริมงคลที่เหมือนกับรับรู้ว่าลูกสาวของคุณพี่เนี่ยเขาจะไปกราบพอดีค่ะ
พี่ขึ้นมาทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
นานๆมาทีขึ้นมาที
ค่ะ 2-3 วันขึ้นมาทำความสะอาดทีค่ะ
อ๋อแต่ล่าสุดก็คือไม่เจอใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วเชื่อว่าเป็นรอยอะไรพี่
ก็คล้ายๆกับรอยพญานาคนะคะ
อืมครับ เราเชื่อเรื่องนี้ไหม
ใช่ค่ะ
อืม